สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้สาว ภูธรจะพามาต้มแซ่บปากหนามนะคะ อันนี้น้ำต้มปากหนามที่เฮาต้มเปื่อยแล้วนะคะเฮาต้มเปื่อยแล้วเฮาก็สิเอา ตอนปากหนามนะคะขึ้นไปหั่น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 พอดีคำเลยค่ะ แต่ว่าเฮาต้องต้มให้เปื่อยๆเลยค่ะพี่น้อง พอเปื่อยได้ที่แล้ว เราก็จะไปหั่นเลยค่ะ ตามขนาดที่เฮาต้องการนะคะ พอเฮาหั่นได้ขนาดที่เฮาต้องการแล้วเฮาก็จะเอากลับมาปรุงนะคะ มาปรุงมาต้มอีกรอบนึงนั่นแหละค่ะ ค่ะ เมนูนี้คุณตากับคุณยายบอกว่าไม่ได้กินนานแล้วเพิ่นว่า ก็เลยได้ทำให้เพิ่นกินเนาะค่ะ แต่รสชาติจะเป็นจั่งใดต้องมาเบิ่งค่ะ นะคะเฮาหั่นได้ที่แล้วก็เฮาใส่น้ำที่เฮาต้มน่ะเพราะว่าเครื่องเราจะอยู่ในนั้นแล้วนะคะ ก็สิใส่ผงนัวลงไปผงนัวนี่ก็ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง ใส่ตามขนาดที่เราชอบนะคะไม่มีสูตรตายตัวด้วยค่ะ ของสาว ภูธรนี่บ่มีสูตรตายตัวนะคะใส่ข้าวคั่วอันนี้จะเป็นข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วที่เฮาคั่วเองค่ะพี่น้องมันจะ เฮ็ดให้รสชาติหอม หอมกว่า อันที่เฮาซื้อมาจากตลาดนะคะส่วนใหญ่จะคั่วเอาเองนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไป ผู้ลางคนก็ มักหอมๆก็ใส่หลายลงไปกว่านี้ก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ บางคนก็ใส่น้อยๆเพราะมีกลิ่นหอมๆจักหน่อยเพิ่นว่า สาว ภูธรก็ใส่ไปครึ่งทัพพีเลยแหละค่ะบางหนึ่งค่ะใส่เป็นหลายเติบอยู่ก็ บ่ต้องใส่หลายถ้าใส่หลายมันจะเป็นแข็งๆเพิ่นว่ายายว่าใส่น้อยๆก็พอเด้อเพิ่นว่า สองคนอันนี้ก็ใส่อันนี้จะเป็นพริกป่นนะคะพี่น้องใส่เป็นจักหน่อยนึงค่ะพอให้มันมีรสชาติเนาะค่ะเพราะว่าคุณตาคุณยายเพิ่นก็แก่แล้วเนาะก็เลย ต้อง เฮ็ดให้เพิ่น อีกแบบนึงนะคะ อันนี้จะเป็น รสดีนะคะ จ้ะสาว ภูธรก็จะใส่รสดีลงไปอีกจักน้อย เพิ่มความนัวนะคะ เพิ่มความนัวลงไปเพิ่มรสชาติลงไป กับเครื่องปรุงกับบ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปจังน้อยๆนึงเพราะว่าตอนที่เรา เฮาอันนั้นเฮาก็ล้างอันนี้แล้วเนาะก็ต้องใส่น้ำเดิมเนาะค่ะ มันจะเพิ่มความนัวเพิ่มความหอมพวก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่อยู่ในหม้อที่เราต้มลงไปแล้วมันสิเพิ่ม ให้ ต้มแซ่บของเฮาน่ะมีรสชาติหอมนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงโดยเครื่องปรุงที่เฮาใส่ลงไปนะคะ จะทำให้หอมเฮาก็ทิ้งไว้สักพักละค่ะพี่น้อง ให้เดือดนะคะ เฮาจะให้เดือดเต็มที่เลยค่ะ ปล่อยไว้สักพักเพื่อให้หม้อเดือด เดือดจัดๆเลยล่ะค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งบาดนี้ รสชาติเป็นแนวใด คันเฮาได้ขนาดตามที่เฮาต้องการ รสชาติที่เฮาต้องการ เฮาก็ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะพี่น้อง ใส่ใบโหระพานี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวภูธรแหน่เด้อค่ะ มื้อหน้ามาเบิ่งว่าสาวภูธรสิพามาทำอิหยังให้กินนะคะ เป็นอาหารแบบไหน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามานะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ